หมอวันนี้ให้พูดถึงงานครบรอบ ยี่สิบ ปีของ Absolute Healthy ค่ะ ศูนย์ดูแลสุขภาพแบบบูรณาการ
ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ทีมงานได้มาเจอกันนะครับจากทุกจังหวัดเลย แล้วก็ผู้รับบริบาลของเราเองนะครับ ก็เป็นตัวแทนมาจากทุกสาขาทุกจังหวัดที่ได้มารวมตัวกันถือเป็นจังหวะที่เราได้ฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นและก็รู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็รู้สึกขอบคุณทุกคนที่ มาจนถึงวันนี้นะครับ ที่เรามีวันนี้ได้ เพราะทุกทุกอย่างทุกๆส่วนนั่นเองนะครับ
สำหรับ Absolute Healthy นี่ก็คือแบบว่ามีคนดูแลสุขภาพกับเราเป็นจำนวนเยอะมากใช่ไหมคะ ทั้งประชาชนทั่วไปแล้วก็ในส่วนของคนพื้นที่หรือเปล่า
ครับใช่ครับก็เราก็ได้ดูแล ผู้ป่วยนะฮะแล้วก็คนที่แข็งแรงดีมีสุขภาพที่ดี แต่ว่าอาจจะต้องการให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นมีสุขภาพมากขึ้นแข็งแรงดีขึ้น แล้วก็เอาชนะจากอาการเล็กๆน้อยๆให้ดีขึ้นได้นะครับ โดยพึ่งโดยไม่ต้องพึ่งยานั่นเองครับ
สำหรับการดูแลแบบบูรณาการเนี่ยค่ะหมอมันสามารถชาร์จพลังชีวิตของแบบตัวคนที่มา ดูแลตรงนี้ยังไงได้บ้าง
บางทีเราอยู่ในยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยสารพิษนะครับ แล้วก็ชีวิตประจำวันที่เร่งรีบ อาจจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกอ่อนล้าอ่อนเพลีย นอนไม่หลับ ภาวะต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นปัญหาจากการใช้โทรศัพท์มือถือเป็นเวลานานๆนะครับ เรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยบางทีแก้ยากนะครับ แต่ว่าถ้าได้เปลี่ยนแปลงบางอย่างในตัวเอง แล้วก็ปรับปรุงวิถีชีวิตประกอบกับการ พูดง่ายๆดีท็อกซ์นะฮะทั้งร่างกายและจิตใจ แล้วก็ซ่อมเซลล์ที่เสื่อมไปให้ดีขึ้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะดีขึ้นได้ด้วยนะครับ ถ้าใคร เ, เรียกว่าอาหารไม่ถึงก็อาจจะตรวจสอบดูนะครับว่ามีสารอาหารอะไรที่มันขาดไปเราก็เติมให้มันเพียงพอนะครับว่าทานอาหารเข้าไปไม่พอเราก็เติมในรูปแบบอื่นเข้าไปที่มันง่ายขึ้นนะครับ อย่างเงี้ยก็จะทำให้เขาเรียกว่าเป็นการปรับปรุงคุณภาพชีวิตและสุขภาพแบบไม่ต้องพึ่งยาพึ่งไม่ต้องรอให้ป่วยก่อนนั่นเองนะครับ
สำหรับประเทศไทยเองค่ะ แนวโน้มผู้สูงอายุที่ดูแลด้านสุขภาพปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้าง
สมัยก่อนเนี่ย ฐานประชากรก็จะเป็นแบบ ภูเขานะครับ ก็คือส่วนบนสุดคือผู้สูงอายุจะมีน้อย แล้วก็เด็กเนี่ยจะมีเยอะก็เป็นฐานเหมือนพีระมิดเลยนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยโครงสร้างประชากรมันเปลี่ยนไปนะครับ ก็คือว่าข้างบนนี้เริ่มโตขึ้นโตขึ้น แต่ข้างล่างที่เป็นคนอายุน้อยเนี่ยมันเล็กลงไปเล็กลงไปอยู่ทุกวันนะครับ เราก็เลยกำลังจะเข้าสู่ภาวะสังคมสูงอายุเต็มรูปแบบในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้เองนะครับ ซึ่งก็มันมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างที่เราจะต้องเตรียมพร้อมนั่นเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการดูแลก่อนที่จะป่วย แล้วก็การรักษาสุขภาพนี่ฮะให้แข็งแรงยาวนานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วก็ให้ป่วยน้อยที่สุดเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญสุดในสังคมโลกยุคนี้นะครับ
นอกจากจะมีคนไทยที่ให้
คนไทยแล้วก็ยังเห็นมีชาวต่างชาติมาใช้บริการของที่นี่ด้วยอยากให้คุณหมอพูดถึงรายละเอียดค่ะ
ชาวต่างชาติที่มาส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะว่าการรักษาที่มีอยู่นะครับบางทีอาจจะไม่ตอบโจทย์เนื่องจากว่าเป็นการรักษาที่ต้องใช้ต้องหาโรคให้เจอก่อนนะครับแล้วก็เอาตัวยาเข้าไปแก้ไขแต่บางทีเนี่ยโรคไม่ได้ชัดเจนนะฮะแล้วก็ตัวยาก็ก็เป็นตัวยาที่ไม่ได้แก้สิ่งที่เขาเป็นอยู่เขาก็เลยมาหาแนวทางอื่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าเขาก็มาที่เมืองไทยเพื่อมาตรวจสุขภาพกับโรงพยาบาลใหญ่ๆนั่นแหละครับแต่ว่าเดี๋ยวเขาก็มาตรวจดูหน่อยว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมที่เขาอาจจะทำไปสักอย่างสองอย่างแล้วรู้สึกดีขึ้นนะครับก็จะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็เลยเหมือนกับว่า
แสดงว่า ค่ะ
ทำงานร่วมกัน
ค่ะ
<laughs> ครับ
ก็ตอนนี้คือการดูแลสุขภาพเป็นเทรนด์ระดับโลกเนาะ
ใช่
ทำให้ประเทศไทยต้องมีศูนย์การดูแลสุขภาพด้วยถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับจริงๆแล้วทางรัฐบาลเองก็อยากให้ไทยเป็น medical hub นะครับเนื่องจากว่าสิงคโปร์นี่เขาเป็น medical hub อยู่แล้วนะแล้วก็ประเทศในภูมิภาคนี้เนี่ยคู่แข่งมีไม่เยอะและเมืองไทยมีจุดแข็งหลายอย่างมีหมอเก่งๆเยอะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดที่เราแตกต่างจากทุกประเทศ
ค่ะ
ก็คือ hospitality นะครับคือการดูแลอย่างดีการดูแลอย่างเอาใจใส่แล้วก็ทำให้เขารู้สึกสบายใจรู้สึกอบอุ่นใจนะครับสมัยก่อนนี่ Middle East เนี่ยเขาจะไปที่อเมริกาก็เยอะนะที่ยุโรปก็เยอะแต่ตอนหลังมาเนี่ยด้วยสถานการณ์ต่างๆนะฮะทำให้เขารู้สึกว่าเออประเทศไทยก็มีหมอเก่งๆมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยอาจจะไม่ต้องไปไกลก็ได้อย่างเงี้ยนะครับ
ง่ายต่อการเดินทางก็
ใช่
การเดิน
คือแบบ
ครับ
ทางด้วย
ประเทศไทยเป็นฮับได้อะไร
ใช่
ที่นี่ก็ครบจบที่เดียวเลย
ใช่
รักษาที่เดียวเลย
ใช่รักษาได้ทุกแบบเลยทั้งการแพทย์แผนปัจจุบันนะครับการแพทย์บูรณาการเนี่ยเมืองไทยก็ยังเปิดกว้างนะฮะก็ยังมีเขาเรียกว่ามีการดูแลรักษาได้ครบถ้วน
ค่ะ
ก็เหมือนกับเยอรมันนะครับเยอรมันเองเนี่ยมีการแพทย์ปัจจุบันที่เข้มแข็งขณะเดียวกันเนี่ยก็มีการแพทย์แนวอื่น
ค่ะ
การแพทย์แนวบูรณาการที่เอ่อเอ่อเอ่อสามารถที่จะใช้ร่วมกันได้ใช้ประกอบกันได้แบบนี้ครับอ่าเมืองไทยเราก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วครับตอนนี้
แล้วกับการดูแล
<laughs> ไปสู้กับเยอรมัน
ค่ะแล้วกับการดูแลคนไข้อย่างเงี้ยค่ะเราต้องคำนึงถึงอะไรเป็นส่วนมากที่สำคัญที่สุดเพื่อให้แบบคนไข้ได้
ได้ผลลัพธ์
ได้ผลตอบรับที่ดี
จริงๆแล้วสิ่งสำคัญที่สุดนะครับคือการ วางแผนการรักษาแบบเฉพาะบุคคลนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่า
แต่ละคนเหมือนกัน
สมัยนี้เนี่ยบางอย่างเนี่ยที่จัดเป็นบล็อกเป็นสูตรมาแล้วเนี่ยบางทีมันไม่ตอบโจทย์อย่างเช่นเป็นเบาหวานให้ยาตัวเนี้ยอายุมากก็ให้ยาตัวเนี้ยอายุน้อยก็ให้ยาตัวเนี้ยน้ำหนักมากก็ให้ยาตัวเนี้ยน้ำหนักน้อย <laughs> คือแต่ละคนก็มีลักษณะที่แตกต่างกันเยอะมันมีเครื่องไม้เครื่องมือเหมือนกันนะฮะสมัยใหม่เนี่ยในการวิเคราะห์ ต่างๆแล้วก็หาการรักษาที่มันเหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นสมัยหน้าเนี่ยมันจะเป็น
ค่ะ
personalized care หมดเลย อนาคตอาจจะมีการเรียกว่า personalized หรือว่าเฉพาะบุคคลเนี่ย
มัน flexible ได้ใช่ไหมคะ
ตาม ตามส่วนต่างๆตามผลการตรวจหรือว่าตามการองค์ประกอบของยีนเนี่ยก็สามารถที่จะนำมาทำเป็นการรักษาเฉพาะบุคคลได้ครับ
สุดท้ายค่ะ Absolute Healthy เนี่ยแตกต่างจากศูนย์ดูแลอื่นๆอย่างไรบ้าง
คือเราหวังที่จะเป็น true second opinion นะครับคือว่าเอ่อถ้าหากว่าคนไข้สมมติไปตรวจ ที่แห่งหนึ่งนะไปสถานที่ A บอกว่าอาจต้องผ่าตัด พอไปที่ B บอกเออต้องผ่าตัด พอไปที่ C ก็เหมือนกัน เพราะว่าความจริงแล้วอ่ะไปครั้งที่หนึ่งก็เรียกว่า first opinion ไปครั้งที่สองก็เรียกว่า second first opinion เพราะว่ามาจากสูตรเดียวกันนะครับ ไปครั้งที่สามก็เป็น third first opinion ก็คือว่าทั้งหมดมาจากสูตรเดียวกันหมดเลย แต่เราก็เลยพยายามไปดูแนวทางการรักษาจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ สิ่งที่ Absolute Health ทำอยู่เนี่ยไม่ใช่ของใหม่มากนะฮะแต่ว่าเป็นสิ่งที่ชาวโลกเขามีอยู่ การรักษาที่ตั้งอยู่ในประเทศต่างๆ เราก็เลยไปดูมาแล้วก็ไปศึกษามา แล้วก็เอามาใช้ให้เหมาะกับคนไข้ก็เลยกลายเป็น two second opinion ก็คือเป็นความเห็นอีกอันหนึ่งอาจจะไม่ต้องผ่าก็ได้นะ ใช้วิธีฟื้นฟูซ่อมแซมเซลล์ให้ดีขึ้นซิว่าจะได้แค่ไหนอันนี้เป็นต้น
สุดท้ายอยากให้คุณหมอฝากเกี่ยวกับ Absolute Health
ครับก็ปีนี้เราก้าวมาในปีที่ ยี่สิบ นะครับ ก็ step ต่อไปเนี่ยในอนาคตเนี่ยเราก็หวังว่าที่จะเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนที่เจ็บป่วยไข้นะครับ โดยที่ว่าเป็นเป็นอยู่สองส่วนนะครับ คือว่าคนที่ยังไม่ป่วยเนี่ยก็ทำอย่างไรไม่ให้ป่วย ปัจจุบันเทคโนโลยีก้าวหน้ามาก เราสามารถตรวจได้ตั้งแต่ปัจจุบันเลยนะครับว่าอีก สิบ ปีข้างหน้าเราอาจจะเป็นอัลไซเมอร์ได้นะเรามี marker ที่ตรวจล่วงหน้าได้ตั้ง สิบ ปี แล้วก็ยังมีการตรวจ มะเร็งว่าอีก ห้า ปีข้างหน้าหรือ แปด ปีข้างหน้าเนี่ยเราอาจจะเป็นมะเร็ง ซึ่งเทคโนโลยีต่างๆ เหล่านี้เมื่อเราตรวจเจอแล้วเนี่ยสามารถที่จะทำการรักษาเฉพาะบุคคลนะครับ ดูแลสุขภาพเฉพาะบุคคลเพื่อป้องกันโรคที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยไม่ต้องเกิดก็ได้ เพราะฉะนั้นเลยก็คือว่าในคนที่ยังไม่ป่วย แต่เรายังหาความเสี่ยงไม่ได้ในวิถีแบบปกติอย่างไปโรงพยาบาลตรวจสุขภาพประจำปี หมอก็บอกว่าไม่มีอะไรนะฮะยังหาไม่ได้ แต่ปัจจุบันเนี่ยทางด้านการแพทย์ทางบูรณาการเนี่ยมันมี biomarker หรือตัวชี้วัดหลาย ๆ ตัวที่สามารถจะพยากรณ์ อนาคตได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใช้พวกนี้ครับมาตรวจแล้วก็หาวิธีแก้เพื่อจะได้ไม่ต้องเป็น ในกลุ่มที่สองคือคนที่ป่วยแล้วเนี่ยก็อย่าเพิ่งสิ้นหวังนะครับ สิ่งที่ป่วยแล้วถ้าเกิดว่าการรักษาปัจจุบันมันยังไม่ครบอยู่ยังไม่ตอบโจทย์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็อาจจะมีแนวทางที่ปรับปรุงดูแลร่างกายให้แข็งแรงขึ้นให้ดีขึ้น การปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตบางอย่าง แล้วก็การใช้วิตามินสารอาหาร หรือการ ดีท็อกหรืออะไรที่เป็นแนวทางการรักษาแบบบูรณาการบางอย่าง เมื่อเสริมรวมกันเข้าไปแล้วเนี่ยเราอาจจะได้สุขภาพกลับคืนมานะครับ
สุดท้ายครบจบ